อันต่อไป Extra Virgin Olive Oil Cold Extraction My Choice Brand แปลไทย
น้ำมันมะกอก
อ้าว จบแป้งแต่ Olive Oil แล้วไอ้เหี้ย แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
มันมีจังหวะในหัวใจอ่ะ
เอามึงไม่เป็นมนุษย์ต่างดาวละเย้ยคนไม่ดู TikTok
ดูแต่จำบทไม่ได้
สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ
เขาก็จะ
อันนี้คือหัวเราะหรือเหม็น มึงเอาสักอย่าง มึงต้องเลือก action ให้มันถูกนะเว้ย สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ
อันนี้
เอาอันนี้หัวเราะหรือเหม็น มึงเลือกสักอย่าง โอเคครับผมวันนี้เราจะมาใช้มีดพร้าที่ไอเจมซื้อให้แหลมเป็นของวันเกิดไอเจมซื้อมาเท่าไหร่
เขาเลยลำดาบ
200
อุ้ยมันแพงขนาดนั้นเหรอเออมันถูกวะมันถูกแพงปกติมีดพร้าราคาอะไร
มีดมันแพงนะมีดมันก็อันละแบบหลายๆร้อย
มีด
พระ
ไออีตรงอีโต้อีมีดพร้า
ใครจะไม่ทันล่ะใครจะ
ไอ้เย้ยสีเหลือง
yellow
สีชมพู
pink
อันนี้เก่งแล้วไงอันนี้ไปเก่งแล้วสีเหลือง yellow สีชมพูแตงโม
แตงโมเลยเหรอ
แตงโมอะไรสีชมพูอ้าวแตงโมข้างในสีชมพูไงเนี่ย มึงไม่ลงไม่เล่นแล้วทุกวันนี้คือไม่ทันสมองไปหมดแล้ว
โอ้
สมองมึงหรือสมองกู
ไม่ทัน มึง
<laughs> โอเคครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้เราจะมาทำซอยจุ
ก็ปกติ
แบบโคตรน่าเบื่อช่องขงจื๊อทำซอยจุมาละ8 ล้านกว่ารอบ
ใช่ทำบ่อยมากเพราะว่าเป็นอาหารที่ทำง่ายมาก
แล้วก็กินกันบ่อยจริงแต่ว่าวันนี้ถ้าซอยจุธรรมดาก็ไม่ใช่ขงจื๊อไงก็จะมาแบบอินเตอร์หน่อย
ใช่ มันจะอินเตอร์ได้ยังไงซอยจุก็คือซอยจุ
ก็ซอยจุไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยมึงรู้หรือเปล่าเนี่ย
จริงปะเนี่ยคนอื่นเขาก็กินซอยจุ
จริงคนอื่นกินซอยจุกันหมดนั่นแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นไทยลาวหรือว่าจีนเกาหลียุโรปอะไรอย่างเงี้ยทั่วประเทศอ่ะเขาจะมีเมนูที่ดิบเป็นของตัวเอง
อ๋อของเกาหลีพูดถึงเกาหลีเกาหลีจะมีเนื้อ
เกาหลีเมนูอะไร
feel ซอยจุแหละแต่เป็นยำ
จริงนะ
แต่กูจำชื่อมันไม่ได้
จริงนะ
ยากินิกุปะไม่รู้ว่าใช่ไหมนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเนื้อ
ไอเจมตอบปึ้งผิดไม่ผิดก็แล้วแต่ไอเจมทีนี้ไอแหลมพูดไปแล้ว ญี่ปุ่นก็จะมีแบบว่ากินเนื้อดิบ
มีอะไรนะเขาปั่น
ซูซิที่เป็นเนื้อดิบใช่ไหมปลาหมึกเขาก็ยังกินปลาหมึกดิบได้
เออเออ อ่าปลาหมึกซาชิมิ
ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นหมึกช็อตนี่แต่ว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องซอยจุยุโรปเขาก็กินกันจังแร้เป็นเมนูของประเทศอะไรวะ
เออ อิตาลี
อิตาลีซอยจุ ซอยจุอิตาลี
อิตาลีซอยจุ
มึงอย่าพูดซ้ำทำไมอิตาลีซอยจุ
แล้วมึงจะ replay ทำไม
<laughs> ซอยจุอิตาลีโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาทำซอยจุอิตาลีกันจังแล้วเพราะกูไปเห็นใน TikTok มาอยากจะรู้เหมือนกันว่า
อ่ะ มันจะต่างจากบ้านเราไหมซอยจุบ้านเรามันจะต้องมีความขมหรือถ้าไม่ขมก็ต้องเปรี้ยว
มันอร่อยมาก ขมเผ็ดนัวมันกลมกล่อมไปหมดอะมันถึงจะแบบว่ากินกับเนื้อดิบๆได้ก็เลยอยากจะรู้ว่ายุโรปเนี่ยมันเป็นยังไงลุยเลยไหมวันนี้ผมจะมาทำซอยจุ
เออ เออ
อิตาลีที่อะไรมึงต้องซอยจุก่อนว่าอิตาลีวันนี้ผมจะมาทำซอยจุอิตาลี
โอเคโอเค อิตาล
พี่แหลนรักไก่พี่แหลนรักไก่พี่แหลนพูดแต่อิตาลี
<laughs> แบบหล่อยอะไอ้เหี้ยไม่พูดซอยจุกูเหี้ย
ทำกันเถอะทำ
ทำดิ
มีอะไรบ้างไหนบอกเขาไป
เรื่องปรุงวัตถุดิบที่แน่ๆแหละมีเนื้อแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ย
เขาจะใช้เนื้อโคขุนสไลด์
แต่ว่าวันนี้เราใช้เนื้อจุไทยเลยเนื้อไทยเลยบอกว่าป้าครับเอาเนื้อ50 บาทให้เจมซื้อคือแบบว่าจะซื้อเป็นขีด
ซื้อกับลุงซื้อกับลุง
เอาลุงเหรอลุงครับมึงจะต้องเถียงกูให้ได้ขอเป็นป้าเลยก็ไม่ได้
ก็ลุงขายให้
เอาลุงขาย50 บาทก็ซื้อได้นะเนื้อ
แต่อันนี้จะเป็นแบบว่าเนื้อเยอะๆอ่ะแต่ว่าในคลิปที่เราดูมันจะมีความแทรก
มันแทรกมัน
แทรกตรงกลาง ลายสวยๆอย่างเงี้ยแต่นี่คือแทรกกลางเลย
นี่ไง
นี่แทรกกลาง
แทรกกลางโอเควัตถุดิบมีเนื้อแหละแล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ทอลี่ balsamic vinegar of Moria Win Rain Change Balsam de Made แปลไทย
น้ำส้มสายชู balsamic
อันต่อไป Extra Virgin Olive Oil Cold Extraction My Choice Brand แปลไทย
น้ำมันมะกอก
อ้าวจบแป้งแต่ olive oil แล้วไอ้เหี้ยต่อไปไร่ทิพย์ไร่ทิพย์ พริกไทยดำไม่อ๋อ black pepper
พริกไทยดำ
แล้วก็นี้ Olive Nori Confiter de Nostra Cheese Peace Rib Ori Origin Oven Risky Scar Sweet Sauce ไม่เขียนจริง
มะกอกดำไรเมล็ด
ไม่เขียนจริง
อะไรอีกอะไรอีก
หอมแดงปอกแล้ว1 เม็ด แล้วก็อันนี้เป็นมิชาไรเวสวาซาบิ flavor วาซาบิป่านป่าผมบอก เกลือ อันนี้เป็น fresh dairy ready to eat green and red oak
ผักสลัด
อันนี้ healthy product Farm Valley อันนี้พูดชื่อฟาร์มห้าม
ใบไทม์
จริงเหรอ
ใช่ใบไทม์
มันชื่อใบไทม์เหรอ
ใช่ใบไทม์ที่เราแต่งหน้าเค้กแต่งหน้าอาหารอะไรเงี้ยเป็นแบบดอกไม้กินได้
ดอกไม้กินได้
feel ผักดอกไม้กินได้
โอเคครับตอนแรกจะแลอะไร
ที่ดูมานะเขาจะทำน้ำซอสก่อน
ยังไงมากูทำเองซอสอะกูอยากรู้ว่ามีมีดนี้แล้วทำไมต้องมีมีดนี้ด้วยเพราะว่าไอเจมซื้อให้วันเกิด
มันคมมากแบบว่าไอเจมันบอกว่ามันคมมากมันบูรีบมีดบ้านกูว่ามันไม่คมไง
คมจริงอเนกประสงค์ด้วยนะทุกคนมีดเนี้ยความจริงแล้วอ่ะคนแก่คนเฒ่าอ่ะพกอันเดียวจบเลย
ได้ทุกอย่าง
ทั้งชีวิต
ฟันต้นไม้จนถึงทำกับข้าว
ถางยงถางหญ้าฝานต้นไม้มาแคะขี้ฟันทำได้หมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวมาดูก่อนว่าอันนี้หน้าตามันเป็นยังไงไม่เคยเห็นมันเลยเนี่ย
มันคืออะไร
มันคือน้ำส้มสายชูจากองุ่น
น้ำส้มสายชูจากองุ่น
หน้าตาเป็นยังไง
ปกติน้ำส้มสายชูเขาทำจากอะไร
มันทำได้หลายอย่างแอปเปิ้ล
เขาไม่ได้ทำจากไอสารที่มันเป็นเคมีที่มันเป็น
ไม่แต่ถ้าเป็นธรรมชาติอะก็คือแอปเปิ้ลอุ้ยดูดิเป็นอย่างนี้
น้ำส้มสายชูฝรั่ง
ลงไป
ซอสเปรี้ยวขนมจีบป่ะ
เหม็นป่ะ
เหมือนซอสเปรี้ยวขนมจีบอะ
เหมือนตีน ทุกคนอีอ่ะอุ้ยกลิ่นตีน
โอ้จริงกลิ่นตีนจริง
อะไรใส่เยอะหรือว่าเขาใส่เยอะ
ไม่รู้ใส่ไปก่อน ก็เขาบอกว่าอย่างละหน่อยไงที่ดูมา
อุ้ยกลิ่นตีนกลิ่นตีนกูสาบานให้ตายห่าเลยกลิ่นตีนกลิ่นตีนกลิ่นตีน
เชื่อแล้ว
กลิ่นตีน
เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ถึงเข้าค่ายรอดอเลย
เฮีย
ใส่ลงไปน้ำมันมะกอกนิดนึง
เยอะแค่ไหนเอาตามเซนส์เหรอ
เอาตามเซนส์เพราะว่าในสูตรที่ดูมามันไม่มีจิปปอกอันนี้ให้ด้วยระวังกระชอก ไม่กินอะไรได้ไปอาหารอิตาลีอ่ะ
ไอ้เคีย
อาหารไทย
อิตาลี
อยากกินอาหารไทย
อุ้ย
บาดมือเหรอ
คือมันกระสอบมันต้องใส่เลยเปล่า
ไม่มันต้องหั่นเป็น โอ้ย
โอ้
กูเองใช้กี่ชิ้น
3-4 ชิ้น
จะปาดยังไง
เป็นแว่นๆเล็กๆเลย ขวางขวางขวาง
คนอย่างกูไม่เคยทำอะไรเป็นหรอกจักรแลสำหรับมึงอะ
ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ
แล้วไงต่อ
ไม่ใช่ก็บอกอยู่ว่าให้หั่นขวางหั่นขวาง
ขวางไงกูจะขวางได้ไง
ขวางก็ต้องอย่างนี้อันนี้ยาว
ก็อย่างนี้ไงได้ไหม
ไม่ได้มันต้องเป็นกลมๆมันถึงจะสวยในคลิปอะนะ
โอ้ยแม่มึงเอ้ยให้กูได้ด้วยเถอะ
เรามีสเปรย์มาเยอะ <laughs> ตักเอามาใส่ได้อีกอุ้ยใส่ลงไปพริกไทยดำเยอะๆแล้วก็จือก็หั่นเนื้อให้เป็นแว่นๆแล้วก็เอาใส่กระดาษไขน่ะแล้วก็ทุบตึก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 
หั่นเนื้อ มันต้องบางใช่ปะ
ใช่ใช่อุ้ยคมจริงนี่นะโอ้โหคมจริงคม
คมจริงเรื่องปิ้งย่างว่ะเจมคมจริงว่ะเจม
บางอย่างนั้นเลยเหรอใช่ไหม
มันต้องทุบอีก
ใช่เดี๋ยวมันต้องไปทุบอีก
ต้องทุบให้มันบางเข้าไปอีก
ใส่ไปทาลงไป
อุ๊ยมันก็น่าอร่อยนะเนี่ย
เอ้าทำไมหลังๆมันใหญ่ล่ะ
เอาจะไปทุบอยู่ดีไง
โอ้โหเจมส์อะพี่ท้าเห็นไหมหลังๆหนาติดคอตายได้เลยอะ
แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวทำของไทยแจมไปด้วยนะ
โอเคโอเค
เอามะนาวมาทำมะนาวมาเอาจักรแล้ใส่ใบทามแล้วเหรอ
ใส่ลงไปทำ
แม่บอกคนดู
บอกแล้ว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 
จ้องจะจับผิดจ้องจะจับถูกจ้องจะจับจมูกจ้องจะจับดาก
จับด่าเลย
เพลงใหม่เพลงใหม่ชื่อเพลงว่าจ้องจะจับคนเราไปติดตามได้ที่ Spotify ขงจื๊อจ้องจะจับผิดจ้องจะจับถูกจ้องจะจับจมูกจ้องจะจับดากนี่ร้องเหมือนเดิมเป๊ะ
แล้วก็วนอย่างนั้นแหละทั้งเพลง
ใช่ทั้งเพลงกูอยากรู้ว่าทุบเพื่ออะไรวะเพื่อให้มันนุ่มเหรอ
ใช่ใช่เขาบอกว่าให้เซลล์กล้ามเนื้อที่มันเกาะกันอะแตกตัวออกจากกัน
ขนาดนั้นเลย
ใช่มันจะได้ไม่เหนียวซอสเสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้
อุ้ยซอสเซจความจริงมันแปลว่าไส้กรอกนะ
แต่นี่ซอสเสร็จอะดิ
แล้วกูจะทุบที่ไหน
ทุบพื้นไงเอาเป็นแผ่นใหญ่ๆอ่ะ
เพิ่ง
เดี๋ยวตัดก่อนดิ
กูเรียงก่อนดิ
ก็เดี๋ยวกูตัดก่อนดิ
แล้วก็วางเนื้อลงไปทุกคนเนื้อที่จะเอาไปทุบ
โคตรจะวุ่นวาย
กูอยากรู้ว่ามันมีไหมวะที่คนที่ดูรายการเราแล้วลองทำตามอ่ะไอ้เหี้ย
โหแล้วเนื้อแค่นี้ดูกระดาษดิ
เอาแล้วไม่โชว์อะไรเลย
เอ้ากูก็นึกว่ามึงเห็นแล้วนี่อันนี้นะครับแล้วก็เอาเนื้อมาวางใส่กระดาษแก้วแล้ว
กระดาษไข
กระดาษไขแล้วเราก็พลิกมาปกมันให้หมดเสร็จแล้วปุ๊บเราไปทุบเพื่อให้มันแบนกว่าเดิมเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแตกสลายออก
อ่ะไปทุบนู่นทุบพื้นไป
ไล่กูเสมอ
โอ้โห
หมดกัน homemade
Homemade อิตาลีอิตาลีอิตาลีมีสากเหรอวะ
อิตาลี
homemade homemade ที่ทุบเนื้อไม่มี
แต่ความจริงแล้วค้อนที่เราไปดูมาจังเลยมันจะมีแบบว่าขยุกขยุกขยุกนะ
เออให้มันเนื้อมันแตกได้ไง
อันนี้ก็มีขยุกเหมือนกันแต่จะเป็น feel แบบเสี้ยนแทนเสี้ยน
ได้ละมั้งระหว่างสวยกับเละมีเส้นบางๆขั้นอยู่
ว่าสวย จริงระดับจื้อทำมาหมดแล้วอาหารอ่ะอีสานกลางเหนือใต้กูทำมาหมดแล้วจริง
เสร็จยัง
รีบทำไม
เปล่าถามประโยคคำถามเลยว่าเสร็จหรือยัง
ยัง
โอเค
ผงชูรสใส่อีก
อุ้ยขาวจั๊วเล่า
น้ำเปล่านิดหน่อยน้ำปลามะนาวมะกรูดมะเสง
มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟงแตงโม
จุกหมูด้วยค้อนสินะ เดี๋ยวมาดู
ของแท้แล้วก็มาจัดเรียงในจานอุ้ยได้อยู่
homemade สุด ความจริงครับขั้นตอนไม่มีอะไรมากหรอกเราทำโง่เองอะทุกคนความจริงถ้าคนทำเป็นคือแบบแป๊บเดียวอะ โอ้ยอันนั้นน่าอร่อยสุดกูบอกเลย
ต่อไปก็เอาน้ำซอสเนี่ยราดเนื้อลงไป
อย่าเพิ่งดิมีจานนี้อีกไหมเรามาราดเปรียบเทียบกันเลย
รอ
ซอยจุไทย vs อิตาลีเนี่ย ไทยเราไม่เน้นหน้าตาเน้นรสชาติด้วยใส่มะนาวยัง
ใส่แล้วชิมดิ
อาหารยุโรปต้องมี
จืด
ดีนะเห็นอ่ะถ้าไม่เห็นนี่เบอร์แล้วนะ
ยุโรปต้องมี
จืดฮะ กาดิ เริ่มจากใส่เกรฟฟูดไม่ใช่
มะกอก
มะกอกก่อน
โอลีฟ
โอลีฟเป็นแฟนป๊อปอายเด็กทุกวันนี้ดูป๊อปอายกันป่าวะ
ไม่ดู
เขาไม่รู้จักไม่รู้จักแล้ว
เขาจะรู้จักไหม ป๊อปอายคือการ์ตูนที่กินผักโขมด้วยกล้ามโต
แล้วก็ไปช่วย
โอลีฟคือเมียป๊อปอาย
มีการปุดปุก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 แล้วก็ไปช่วย
คือเป็นแบบว่าการ์ตูนที่กล้ามประหลาดสุดแล้วในโลก
ปูดออก
<laughs> แล้วก็ใส่นี่เนาะ
ใช่ใช่
อันนี้คืออิตาลีนะนี่คือไทยนะ
ต่อไปเอาผักสลัดโปะหน้า
โปะหน้าเลยเหรอ
ใช่
มันก็จะไม่เห็นเนื้อดิ
ใส่ลงไปนิดนึงอย่างเงี้ยแบบเนี้ยใช่ไหม
ต้องฉีกไหมต้องฉีกไหม
ต่อไปคือก็ราดน้ำลงไป
โอเคอันนี้ราดน้ำซอยจุอิตาลี ราดเลยนะ
เราไม่ได้ชิมเลยนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงไม่ได้ชิมเลย
ใช่คือมันตามสูตรเลยมันใส่น้อยมากเลยจริงๆว่ะ โอ้ยมันก็ดูดี
มันจะรสชาติยังไงวะเปรี้ยวแล้วก็มัน
มันอาจจะกินเม็ดอันนี้ช่วยผักอันนี้ช่วยหอมช่วยอยู่นะ
ต่อไปราดซอยจุ
อันนี้จุไทยที่จะต่อสู้กับอิตาลีวันนี้ว่าชนะขาด
อย่าว่าอย่างนั้นอย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลย
โอเค
ต่อไปอ่ะ top ด้วยใบไทม์หน่อยมันดูแบบว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก
บ้านเรานี่ต้องบ่แพ้ชาติใดสู้เขา เสร็จเรียบร้อยสำหรับซอยจุอิตาลีและซอยจุไทย
ซอยจุไทยหวานมันหน้าตามันคล้ายๆกันเลยนะ
มันทำง่ายมากจริงๆแต่ว่าวัตถุดิบมันแพงหน่อยทุกคน
ใช่ ใช่มันแพงจริงเลย
ไออิตาลีเนี่ยแล้วเสือกไม่รู้ว่าอร่อยไหมว่าใหม่ๆอ่ะ
ก็ไม้ไม้อ่ะ
มันคืออีสานนะอีสานจะแบบว่าโอ้กูแบบว่าพวกใหม่ๆคือแบบว่าความหมายอ่ะแต่ว่ามันมากกว่าความหมาย มันคือความหมายๆใช่
double double
double หมายๆเข้าไปโอเคชิมเลยเปล่าเลย
ชิมชิมชิม
ไม่ใช่นี่ไป
ทำไมอ่ะ
กูรู้หรอกให้แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ชิมไทยก่อนหาเรื่องกินซอยจุอีกแล้วคิว
มันก็อยู่แล้วอ่ะ
รู้มืออร่อยอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงซอยจุไทยแบบว่ายอดเยี่ยมแต่ว่าด้วยความที่ของไทยอ่ะเนื้อมันหนาเว้ย
ใช่
เราซอยเนื้อหนาเป็นชิ้นๆใช่ใช่จะมีความเด้งแต่ว่าเนี้ยทั้งเอาไปทุบทั้งจะได้ความเปรี้ยวไหมวะจากโอลีฟอะ
อืม มันจะมีความเด้งกว่า เออเพราะว่ามันต้องมีความเปรี้ยวจากน้ำมัน
จากมะกอก
ไอ้นั่นอ่ะ
น้ำมันเครื่องดีเซลเบนซิน
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูฝรั่งเนี่ย
อันนี้
น้ำส้มสายชูฝรั่งเป็นสีดำจากองุ่น
ใช่ใช่มันเลยเป็นสีดำเหมือนไวน์อาจจะเป็นไวน์ก็ได้นะ
อุ้ย แต่เอาจริงๆนะเว้ยมันทั้งองุ่นทั้ง olive เนี่ยแล้วก็ด้วยความที่เราทุบเนื้อบางๆด้วยละลายฉีกกล้ามเนื้อมัน
ว่าต้องจุยซี่แบบละลายในปาก
กูว่ามันต้องอร่อยแต่กูติดใจอยู่อย่างเดียวก็คือไอ้เหี้ยนี่แหละน้ำมันเหี้ยนี่แหละน้ำส้มนี่แหละ
เหม็นเกิน
มันเหมือนกลิ่นตีนจริงทุกคนคือกลิ่นตีนอะที่ผมเน้นคำว่าตีนมากเพราะมันคือเหม็นกลิ่นตีนจริงๆอะ
แต่ถ้า เพราะว่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะว่ามันโดนน้ำมันมะกอกเกลืออะไรเงี้ย
เอา
มา
คำนี้ต้องมีครบทุกอย่างนะ
ไปทาน อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งออกอาการ
แอบกิน แอบชิมน้ำซอส
อย่าเพิ่งออกอาการดิ
เผลอมันติดมือซอยจุอิตาลี1 2 3
กูว่าไม่ได้
ก็เหม็นตีนอะทุกคน
ใช่แบบ <laughs> จังหวะแรกเลยอะ
เลียตีนอะกูไม่ได้ว่าแบบว่าเขาไม่อร่อยนะมันอาจจะอร่อยสำหรับ
ได้มันแต่มันไม่ถูกปากเรา
เขาอะ
หรือว่าเขาทำอย่างอื่นหรือเปล่าทำวิธีอื่นเราใส่เยอะไป
ก็แหละแต่เยอะไปหรือเปล่า
ไม่ผมว่ามันต้องมีความหวานเนาะเอาน้ำมันหอยมาราดไหมมันจะหวานขึ้นไหม
แล้วอย่ามั่วดิ
รสชาติเนี่ยมันแรงมากแรงแบบแรงมากแบบ
จริง กี่บาทมึงบอกนี่มันซื้อมาเท่าไหร่
200กว่านี้
ถ้าใครอยากลองทำก็เดี๋ยวโอนมา150แล้วขายต่อเพิ่งใช้ไปจิ๊บเดียวมันไม่อร่อยไม่ถูกปากคนไทยอย่างเรา
ใช่มันไม่ถูกปากคนอิตาลีเขาชอบกินรสชาติประมาณนี้หมายถึงว่ากิน feel แบบนี้ไหมเป็นไปได้
อาจจะเป็นปลาร้าของเขาอะไรอย่างงี้น้ำปลาของเขาอะไรอย่างงี้นะ
เออ อาจจะเป็น feel นั้น
ก็เหมือนฝรั่งมาดมปลาร้าไทยเขาคงแบบว่า เหมือนกันแหละบางทีนะ
เขาอาจจะชอบพวกกลิ่นฉุนอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้เนาะ
ก็ทุกคนก็ถือว่าพวกเราทำไม่สำเร็จแล้วกันกูจะไม่โทษว่าของเขาไม่อร่อย
ใช่มันอาจ
เราโทษว่าเราทำผิดวิธีแล้วกัน
ด้วยแล้วก็ไม่ถูกปากเราด้วย
เนี่ยมันก็ยังมาเสริมไม่ถูกปากอีก
โอเคเราถือว่าเราทำผิดวิธี
ไม่ถูกปากเราด้วยแหละด้วยความที่มัน
ใช่ มึงเอาไงต่อยกับกูเปล่า
อยู่ก็มานักเลงใส่อยู่นักเลงใส่ มันจะถูกใจหรือเปล่า โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ถ้าใครชอบขงจื๊อนะครับผมมีเสื้อเทปตามที่ขงจื๊อตัวแล้วก็ไปแก้เก็บความเย็นความเย็นได้8 ถึง 5 ล้านกว่าชั่วโมงจริงไหม
ไม่จริง
เพราะว่าความจริงเก็บได้8 ถึง 12 ชั่วโมงเท่านั้นแหละทุกคนแต่มันก็นานมากอยู่ดีนานเกินนานจนแบบว่าถ้าเป็นคนรักกันก็แบบอยู่ในช่วงที่แบบไม่คุยกันแล้วอ่ะมันนานมาก
หมดโปรหมดโปรหมด
หมดโปรแล้วอ่ะจริง
ใช่ใช่ใช่
ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูที่ขงจื๊อนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้
พูดไปหมดแล้ว
เอาเหรอพูดแล้วเหรอโอเคงั้นก็ไปบ๊ายนะคะบ๊ายบาย
เอาเพลงอิตาลีอยู่ๆจะมาหวานใส่เวอร์ชั่นอิตาลี
อิโตริมาริเซ
เฮ้ยได้นะอิตาลีเขาเป็นสำเนียงเขาเล่นเป็นเพลงสไตล์นี้อยู่แล้ว
มันไม่ใช่สเปนเหรอ Histori parastre Orso treke forward And then go in the town
เฮ้ยมันออก
อินเดีย
อินเดีย มันไปอินเดียได้ไง
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งชัวแค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประ